ก็กลับมาชวนคุยในเรื่องประเด็นทางสุขภาพใน เอ่อ ยามค่ำคืนที่ เอ่อ ต้องบอกว่า เจตนาจะ เจตนาจะนอนไม่หลับนะ เพราะว่าเราได้นอนมาส่วนหนึ่งแล้ว เผอิญว่าได้ไปเห็นหนังสือเล่มหนึ่งนะ เราก็คงจะไม่เอ่ยชื่อ เพราะว่า เอ่อ อาจจะ ถูกว่าว่าเอามาเนื้อหามาเปิดเผยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็ไม่เอ่ยชื่อ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ใช่การเอาเนื้อหาในหนังสือเล่มนั้นมาเปิดเผยนะ แต่ว่าเอามา discuss มากกว่า วันนี้หัวข้อก็คือเรื่องของการ anti aging และ healthy living แต่ไม่ใช่แบบที่คุณคิด anti aging ในวันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการทำอย่างไรให้ย้อนวัย เพราะวัยเนี่ยมันไม่น่าจะ เอ่อ ย้อนได้เนาะ คือเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรายังย้อนอดีตไม่ได้เลย แล้วเราจะไปย้อนตัวเราให้กลับไป เอ่อ เด็ก ได้จริงๆ มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เวลาที่ผ่านไปแต่ละนาทีเราก็ แก่ลงแก่ลง แต่โอเคการชะลอให้มันเสื่อมช้าลงเนี่ยมันเป็นไปได้นะ ในยุคที่ปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณได้ลองเข้าไปในร้านขายยาไม่ว่าจะเป็นร้านขายยา ที่ แบบดั้งเดิมหรือว่าจะเป็นร้านขายยาที่ กึ่งๆทันสมัยนะ จะเห็นได้ว่ามีวิตามินแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเยอะมากที่ เอ่อเคลมนะไม่อยากใช้คำว่าอวดอ้างเพราะเขาก็ไม่ได้อวดอ้างเคลมสรรพคุณต่างๆมากมายเลยอะนะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยโอ้มีวิตามินมีอาหารเสริมมีสารสกัดที่ เอ่อเกี่ยวข้องไปหมดเลยเรียกว่าถ้าคนเรามีอวัยวะ เพิ่มขึ้นมาจากเอ่อ สามสิบ สองเป็นสามสิบห้าเนี่ยก็คงจะมีวิตามินเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเอ่อลามไปถึงอวัยวะอื่นๆด้วยอะไรอย่างนี้นะ นอกจากนี้เนี่ยเอ่อผู้บริโภคอย่างเราๆต้องรู้เท่าทันว่าแม้งานเอ่อแม้วิตามินหลายอย่างหรือสารอาหารหลายอย่าง ที่ถูกนำมากล่าวอ้างในการทำ anti aging เนี่ย จะมีงานวิจัยพูดถึงนะแต่คุณก็ต้องเข้าใจว่างานวิจัยเนี่ยมันก็ คือคนที่ไม่ได้อยู่ในสายวิจัยแบบลึกๆเนี่ยบางทีก็ไม่ได้เห็นข้อบกพร่องของงานวิจัยหลายชิ้นว่าเช่นนะตัวอย่างข้อบกพร่องแบบกว้างๆเช่นกลุ่มตัวอย่างน้อยไป ระยะเวลาในการศึกษาน้อยเกินไป หรือว่าทุนสนับสนุนการวิจัยนั้นมาจากแหล่งของบริษัทที่ผลิต ยาหรืออาหารเสริมตัวนั้นหรือเปล่า นะ นอกจากนี้การควบคุมตัวแปรต่างๆ เข้มข้นพอไหมอะไรพวกนี้นะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นสายสุขภาพคุณจะเคยได้ยินสารตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า resveratrol resveratrol ซึ่งก็จะพบในพวกเปลือก เปลือก เปลือกองุ่นนะ พบในเม็ดองุ่นบ้าง พบในถั่วลิสงบ้างนะ ของพวกนี้มันคือของที่พูดตรงๆว่าคนไทยเรากินกันเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามันมีผลดีต่อสุขภาพมากขนาดนั้นจริงเนี่ย มันก็น่าจะเอ่อทำให้สุขภาพดีกันทั้งประเทศแล้วนะ แต่ว่าในความเป็นจริงก็คือว่า เวลาที่คนเราหาข้อมูลทางทางทางเรื่องของประโยชน์ของ resveratrol เนี่ย เราไม่ยอมฟังข้อมูลที่คัดค้านความเชื่อเราว่ามันไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้น โอเค เป็นสารที่มีประโยชน์ในแง่ที่ว่าก็เป็นสารอาหารตัวหนึ่งไงนะ แต่ว่าไม่ได้มีประโยชน์ขนาดที่ว่า โอ้โห กิน resveratrol แล้วชะลอวัย กิน resveratrol แล้วไปกระตุ้นยีน sirtuin ช่วยให้เกิดการเอ่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออะไรอย่างนั้น แต่ก่อนเคยเชื่ออย่างนี้เหมือนกัน เกือบจะหามากินนะ แต่พอไปอ่านเอ่อข้อมูลในอินเทอร์เน็ตที่เป็นของต่างประเทศทางภาษาอังกฤษเนี่ย มันมีทั้งข้อมูลที่ support และข้อมูลที่ไม่ได้ support แถมยังคัดค้านว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ นอกจาก resveratrol มีสารอะไรอีกที่ชอบเอามาพูดกันว่าช่วยยืดอายุเซลล์ ช่วยยืดเทโลเมียร์ก็มีพวก fish oil มีพวกโอเมก้าสาม มีพวก green tea นะ โพลีฟีนอลอะไรพวกเนี้ย ซึ่งของเหล่านี้เนี่ยความวิเศษของมันก็คือก็คือเป็นอาหารที่เรากินเข้าไปเพื่อช่วยให้ร่างกายเราเอ่ออยู่ได้เท่านั้นเอง มันไม่ได้มีความวิเศษขนาดที่ว่าเป็นเหมือนขุมขุมขุมยาวิเศษอะไรแบบนั้นนะ จริงๆแล้วในยุคปัจจุบันที่ไกลกว่าเรื่องของสารดีๆ ที่เอามาช่วยร่างกายเนี่ยก็คือความเชื่อใหม่ ไม่ใช่ความเชื่อสิ แนวคิดใหม่ที่ว่าการไม่บริโภคเข้าไปเป็นการทำให้สุขภาพแข็งแรง ในหนังสือหลายเล่มก็พูดถึงว่าถ้าเราอยากให้ร่างกายดี เราอยากให้สมองดี อยากให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ย ไม่ใช่ไปการหาว่าจะต้องกินอะไรเข้าไป แต่คือการไม่กินนะคือการไม่กิน ทั้งไม่กินของที่ไม่ดี และทั้งเป็นแนวคิดที่ว่าไม่จำเป็นต้องเสริม ถ้าคุณไปถามหมอแผนปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่ท่านเหล่านั้นก็จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องหาอะไรมาเสริมเลยนะ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่ว่าอาหารเสริมมันไม่ได้มีผลในการป้องกันโรคหรือรักษาโรคเพียงอย่างเดียว แต่เพราะการมีสุขภาพที่ดีต้องเกิดมาจากการไม่บริโภคล้นเกิน ไม่บริโภคเกินความต้องการของร่างกาย ไม่บริโภค โน่นนี่นั่น สารสกัดประหลาดทั้งหลายมากมายเกินไป ถึงจะทำให้สุขภาพดี ร่างกายคนเราเนี่ยจริงๆมันไม่เหมือนเครื่องจักรนะ เครื่องจักรเนี่ยอาจจะต้องมีการเติมน้ำมัน เติมพลังงานไฟฟ้าใช่ไหม มีการชาร์จแบตเข้าไป แต่ร่างกายคนเรา ซับซ้อนมาก แม้ขนาดคนที่ติดเกาะอดอาหารเป็นเวลานานๆเนี่ยร่างกายยังดึงพลังงานเก่ามาใช้ได้ ไม่เหมือนมือถือนะ มือถือนี่แบตหมด ถ้าไม่ชาร์จเข้าไปมันมันมีเหรอ มันมีผลิตไฟขึ้นมาเอง ไม่มี แต่ร่างกายคนเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น จะใช้แนวคิดแบบเครื่องจักร มาใช้กับร่างกายคนไม่ได้ คลิปนี้ แกนจริงๆก็คือต้องการจะบอกว่าถ้าเราอยากสุขภาพดีอยากชะลอวัย หลักสำคัญเลยคือ หยุดเสพ นะก็คือหยุดการบริโภคเข้ามาไม่ว่าจะเป็นของดีแค่ไหนนะจะเป็นเลสเวอราทรอลจะเป็นถั่งเช่าเป็นอะไร กินไปก็อย่างนั้นมันเหมือนเป็นอาหารน่ะนะ คือ ถ้าคุณเห็นในประวัติศาสตร์จีนเราจะเห็นได้ว่าฮ่องเต้จีน หลายองค์มีความสุขสบายมากแล้วก็อยากจะอยู่เสพความสุขเหล่านั้นไปนานๆก็เลยพยายามจะหายา วิเศษยาอมตะแต่มันก็ไม่เคยมีอยู่จริง ซึ่ง ความวิเศษจริงๆคือร่างกายเรามีกลไกในการซ่อมแซมตัวเองมีกลไกในการ เอ่อ ชะลอวัยอยู่แล้วนะโดยที่เราช่วยมันโดยการไม่กินเข้าไป ไม่ควรจะไปหาสารโน่นนี่นั่นมากิน แม้แต่น้ำเปล่าเนี่ยก็กินแค่เพียงพอดี คือต้องยอมรับว่าการแพทย์ สุขศึกษาที่เราอยู่คนรุ่นอายุปัจจุบันถ้าคุณเป็นคนรุ่น Gen Y Gen X นะคุณจะโตมากับความคิดที่ว่า ต้องกินอาหาร ครบห้าหมู่ ต้องกินสารอาหาร นะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเวลาเราเหล่านั้นในเจเนอเรชันเหล่านั้นเนี่ยมัน มันต่อมาจากรุ่น Baby Boom และก่อนหน้า Baby Boom ก็เป็นช่วง Post War คือช่วงหลังสงครามที่คนเนี่ยอดอยากกันมากก็เลยมองความอดอยากว่าเป็นสิ่งที่ขาดสารอาหารเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ ทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า อยู่ในยุคปัจจุบันโภชนาการน่าจะเป็นกลุ่มล้นเกินมากกว่าไม่ใช่เป็นกลุ่มของการขาด แล้วก็นอกจากนี้บางคนกินอาหารไม่พอยังบำรุงด้วยสารโน่นนี่นั่น ผลก็คืออ้วนขึ้น นะบางคนบอกว่าเอ๊ะวิตามินนี้อ้วนขึ้นได้ด้วยเหรอมันไม่ใช่อาหาร วิตามินบางตัว เวลาที่เขาทำออกมาเป็นเม็ดให้คุณกินเนี่ยเขาก็ต้องมีผสมแป้งผสมอะไรเพื่อให้มันเป็นเม็ดขึ้นมามันก็มีแคลอรี่อย่างน้อยๆสิบแคล สรุปคือ กฎ สี่ ข้อ หนึ่ง งดบริโภคอาหารเสริมทุกชนิด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทุกชนิด สอง กินให้น้อยเข้าไว้ นะ และ สาม ไม่กินคือดีกว่ากิน และสุดท้าย ไม่ต้องหาอะไรประหลาดประหลาด วิเศษยาอมตะมากิน เพราะความวิเศษคือร่างกายคุณซ่อมแซมตัวเองได้เมื่อคุณ เอ่อ กินให้น้อยออกกำลังกายให้ มากหน่อย สม่ำเสมอนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นี่ก็คือหลักการสำคัญจริงๆ แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะ อะไรที่มันธรรมดาธรรมดา ข้อมูลธรรมดาธรรมดาเนี่ยคนกลับไม่ค่อยสนใจ ชอบไปสนใจพวก เอ่อ ข้อมูลเชิงประหลาดประหลาด สูตรประหลาดประหลาด อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ อืม แต่ยอมรับว่าเทรนด์ในปัจจุบันก็ คือไม่ต้องไปกินอะไรประหลาดประหลาด นะ อย่างต่างประเทศเนี่ยก็มี เอ่อ นักเคมิสต์บางท่านบอกว่าต้องกิน เอ่อ อะไรนะ นิโคตินาไมด์ที่เป็นฟอร์มอะไรอะ อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เป็นวิตามิน บี สาม ในฟอร์มที่บอกว่าช่วยยืดอายุเซลล์ บางคนไปเอาเมตฟอร์มิน ซึ่งเป็นยาต้าน เบาหวานเนี่ยมากิน ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้เป็นเบาหวาน กินเพื่อที่จะ บอกว่าชะลอ หรือว่าลดความเสี่ยงมะเร็ง นั่นแหละ คอนเซปต์ก็ผิดละ คอนเซปต์ที่ถูกคือไม่กินต่างหาก การไม่กิน หรือกินแค่เพื่อให้เรามีแรง มีพลังงาน ครบห้าหมู่ ไปประกอบ กิจวัตร ต่างๆได้น่ะ คือดีงามที่สุดละ ไม่มีอะไรวิเศษไปกว่านั้น แล้วก็ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง สมองหลั่งสารดีๆ นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ ความเชื่อที่ว่ากินน้อย ทำให้แข็งแรงนั้นมัน มันจริงจริงๆนะ มันไม่ใช่เป็นแค่คำพูดที่เอามาสอนให้คนกินไม่เยอะนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นความจริงอะ คุณคิดดูสิว่าร่างกายคนเรามันเกิดมาแค่เพื่อที่จะมากินเหรอ มันก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหม เรามีระบบรับสารอาหาร มีระบบย่อยอาหารอะไรพวกเนี้ย มันก็คือโอเคมันต้องกิน แต่มันไม่ใช่หมายความว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะมาทำการกินสิ่งดีๆเข้าไป ร่างกายคนเราทำอะไรได้มากกว่านั้นมาก ไม่ใช่แค่กิน นะ ถ้าคุณลดการกินลง คุณจะพบว่าคุณแข็งแรงขึ้น สุขภาพดีขึ้น และเมื่อแข็งแรงขึ้น สุขภาพดีขึ้น คุณจะเริ่มตระหนักว่า เออ ร่างกายคนเรามันไม่ได้เกิดมาเพื่อจะมากินอ่ะ มันเกิดมาเพื่อจะมาทำอะไรหลายอย่าง มากมายกว่านั้นเยอะแยะแน่นอน ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะ